ปริศนาที่ทุกคนหล่อมากที่สุด ปริศนาสายบุญ บุญจะหนุนนำ วัดภูกระแต สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของปริศนาวัดภูกระแตมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าทำสถิตินะฮะห้างวดติดแล้วนะคะ เดี๋ยว งวดต่อไปนะครับมาดูกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ พระอาจารย์นะครับกับลูกศิษย์ลูกหานะฮะได้ไปนะครับ ช่วยน้ำท่วมนะครับนำอาหารแห้งนะครับไปให้กับชาวบ้านนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับ หนูก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะที่นั่นนะครับยังคงหนักนะฮะ น้ำเอ่อล้นจากแม่น้ำนะฮะขึ้นมานะครับท่วมในที่นานะครับ แล้วก็ที่หมู่บ้านของชาวบ้านนะฮะ พระอาจารย์ก็ได้ลงเรือไปนะครับ แล้วก็นำของไม่ บริจาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะฮะ ที่นะครับได้นำได้รับบริจาคนะฮะหรือ จากประชาชนทั่วไปนะฮะไปมอบให้กับชาวบ้านนั่นเองนะฮะและก็มีในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นนะครับนักร้องหรือดาราหรือบางท่านนะครับที่ไปช่วยที่นั่นนะฮะ ก็ถือว่าช่วงนี้สถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อนะครับ ก็ถือว่านะครับ หนักเอาการเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็เป็นรูปนะครับการบูชานะครับที่นั่นนะครับ จะมีวัตถุมงคลนะครับ ปล่อยให้บูชากันนะครับ แล้วแต่นะครับท่านชอบเลยนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะ แต่ละรุ่นนะครับก็มีนะครับราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นสิ่งเดียวนะครับที่ ยึดเหนี่ยวในจิตใจนะครับ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ กับสังคมไทยมาช้านานนะครับ เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ที่นั่นเลยนะฮะนี่นะครับ ที่วัดภูกระแตนะครับ ก็มีประชาชนหลั่งไหลเข้าไปกราบนะครับนมัสการอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ปริศนานะครับที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครวิเคราะห์ได้ดีนะครับ ก็ถือว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กับ แปดสาม นะครับ ได้เข้ามาเต็มๆนะครับสำหรับปริศนานะครับ งวดนี้ก็คือ เจ็ดหก นะครับ แล้วก็สองนะครับ แล้วก็มี ศูนย์สี่ แล้วก็มี เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ นะครับ หนูก็แปลสรุปดังนี้นะครับ ก็ เจ็ดหกสอง เจ็ดหกหก ศูนย์สี่ นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์แชร์ลงแชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซนะครับ หรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี